เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
เด็กฮาร์ปกำลังแกะอะไรอยู่ครับ
ปลาฉลาม
โอ้โห นี่มันเซตปลาฉลามอะไรอะ เอามาแกะกันเลย เรามาดูกันว่าเราได้ปลาอะไรบ้าง
ปลาวาฬฉลาม
ปลาวาฬฉลามตัวใหญ่มาก โอ้โห
ปลา
ปลาอะไรต่อ
ปลาฉลามเสือ
ปลาฉลามเสือ
ใช่เพราะมันมีลายเสือเห็นไหม
โอ้โห ปลาฉลามเสือ
ไป ต่อไป
ต่อไปอะไรครับ
เกรดเกรดไวชาร์ก
อะไรคือ Great White Shark
เกรด
โอ้โห ดูมันใช้ใช้คีบยืนได้ โอ้โหดู
อ๋อ ขาวฉลาม
ขาวฉลามเหรอเนี่ย
ใช่เพราะท้องมันสีขาว
โอ้โห เพราะท้องมันเป็นสีขาวใช่ไหม อือหือ
ต่อไป
มันก็เลยชื่อว่าขาวฉลาม ตัวเล็กนะนี่นะ อยู่ด้วยกัน
ต่อไป ฉลาม
ฉลามหัวค้อนเหรอครับ
หรือว่าฉลามค้อนก็ได้
ฉลามค้อน โอ้โห นี่ดูหัวมันเท่มาก โอ้โห นี่เราได้อะไรมาตกแต่งเป็นเป็นท้องทะเลบ้างครับ
แค่
ปะการัง
เราต้องใส่กระลัง
<laughs> เขา เขาให้ปะการังเรามา แต่เราไม่มีน้ำนะเด็กครับ
ต้องใส่
ไปเอาน้ำมาใส่กะละมังมาเร็ว
เอาของจริงเลยเหรอ
ครับ แล้วเอาปะการังใส่
ทำไมมันเปียกเลยเหรอปลาฉลามอะ
ครับ เราจะทำท้องทะเลไงครับ
ฉลามไป
นี่ เด็กครับได้น้ำมาแล้ว ทำท้องทะเล เอามา ไหนปะการัง เอาลงน้ำเลย
เงินฮะต้องเปียกไหม
ก็เปียกสิครับ
มันลอยมันลอย
เอาปะการังมันลอย อ่า ต่อไป นำสัตว์ทะเลของเราลงน้ำได้เลย
น่ามีทรายข้างล่างขาวฉลามขาวคอ
ลง
ว่ามันลอยลอยมันลอยว่าใส่น้ำมันสีใสกว่าเดิม
อืม อันนี้ปลาอะไรลงน้ำแล้วเนี่ย อันนี้นี่ต่อไปปลาอะไร
อันนี้ปะอันนี้น้ำหนาว
เอาลงให้หมดเลย
อ๋อต้องเปลี่ยน
นี
เอ๊ะเปลี่ยนสี
่ โอ้โห
อันนี้สีเทาใช่ไหมตอนนี้สีเทาตอนนี้มันสีดำ
ทำไมปะการังเรามีน้อยจัง
แม่ดู
ครับ
จากที่มันเป็นสีเทามันเปลี่ยนสีได้กลายเป็นสีดำ
ทำบ่อเลี้ยงปลาฉลาม นี่นี่เราทำบ่อเลี้ยงปลาฉลาม
ต่อไป เป็นสีฟ้าอ๋อเป็นสีปลาฉลาม
ลงหมดเลย นี่บ่อน้ำเราเล็กไปไหมเนี่ย
มาไม่เล็กหรอก
โห แล้วเวลาให้อาหารมันทำไงเด็กครับ อืม โอ้โห
อ๋อถ้า
เต็มเลยอะเต็มสระเลย
ถ้า ถ้าให้อาหารมันก็จะกินกัน
มันจะกินกันเองเหรอ โอ้โห
แล้วมันจะกิน
โอ้โห นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาเลี้ยงปลาฉลามเลยนะเนี่ย มีเด็กฮาร์ปนี่แหละทำบ่อน้ำเลี้ยงปลาฉลาม
มันไม่ได้เลี้ยงปลาฉลาม
<laughs> ก็เลี้ยงปลาฉลามนี่แหละเนี่ย แต่มันเป็นของปลอม โอ้โห เต็มสระเลย
เนี่ย น่ารักไหม
อืมโอ้ยทำไมมันนอนลายนี้เนี่ย
ที่มันเปลี่ยนสีได้อะ
นี่เราต้องมีบ่อน้ำใหญ่กว่านี้นะครับ เด็กฮาร์ปเราต้องมีบ่อน้ำที่ใหญ่กว่านี้นะเนี่ย
ใช่ที่เต็มกับปลาฉลามของจริง
<laughs> เราต้องไปซื้อที่ไหนเนี่ยปลาฉลามของจริง
มันก็มีเนาะ
ว้ามีที่ไหน
มีขาย
เขามีขายด้วยเหรอโอ้ยไม่กล้าไปซื้อหรอก
มี ที่อเมริกา
จริงเหรอ
เลี้ยงได้ แล้วพอเลี้ยงเสร็จต้องปล่อย อยู่ในทะเล
อ่า โอ้นี่เราต้องเอาไปปล่อยทะเลไหมเนี่ยปลาของเราเนี่ย
ไม่ต้องมันของเล่น
โอ้ไม่ต้องนะ
อันนี้มันต่อสู้
โอ้น้ำกระเด็น <laughs> โห
มันต่อสู้กัน มันต่อสู้กัน
โอ้โห นี่เลี้ยงหลายสายพันธุ์มากๆเลย
มันต่อสู้กันด้วย
อืม
มันต่อสู้กัน จะ มันมันกัดกันมันต่อมันต่อสู้กัน
เอาตีกันเองแล้ว
ตัวแต่ตัวนี้ไม่มีปาก ตัวนี้มันใหญ่กว่าท้องใหญ่กว่า
ก็ใช่สิ มันก็ต้องกินตัวเล็กสิ
ไม่ ของจริงมันจะกินแค่ปลา อันนี้มันอาปากกว้างกว่ามันกินอะไรก็ได้
มันกินปลาเล็กเป็นอาหารนะ รู้ไหมเด็กฮาร์ปพวกเนี้ย ใช่ มันกินปลาตัวเล็กๆอยู่ในทะเลเป็นอาหาร
ตัวนี้มันกินปลาใหญ่
ปลาฉลามพวกเนี้ย
มันกินปลาใหญ่
โห
ตัวนี้มันใหญ่
โห นี่น้องตื่นขึ้นมาต้องชอบมากแน่ๆเลยอ่ะ Baby Shark อ่ะ เนี่ยน้องจะคิดว่ามันคือ Baby Shark นี่ปลาฉลาม เนี่ยน้องชอบปลาฉลามมาก ตอนนี้น้องนอนหลับอยู่ เนี่ยถ้าตื่นขึ้นมาคงชอบมากเลย อ๋อ ทำอะไร โอ้โห พังแล้วเละ โอ้ยเด็กฮาร์ปมั่วแล้วเนี่ย แม่ไปแล้วเนี่ยทำแม่เปียกเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
เอาตัวไหนให้น้อง เอาตัวไหนให้น้อง ตัวเล็กเนาะ
ตัวนี้ ขอนับขอนับ
ฮาร์ปเอาตัวใหญ่ไง เด็กฮาร์ปเอาตัวใหญ่ เอาตัวเล็กแบ่งให้น้องสองตัว โอเคครับ
โอเคอันนี้เนี่ย
ไปแล้ว อู้ได้ตัวใหญ่ เอาไปทำอาหารเหรอ เอาไปทอดนะปะ
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไปแล้วไปทอดปลาจริงๆอะเนี่ย นี่เหลือตัวเล็กไว้ให้น้องละกัน ไปละ